สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน นี่ อยู่ที่ไหนเอ่ย
แปดลูก โอ้ย เป็นลูกกระเบียร์30 ขวดคุ้มอยู่ละ
เนี่ย ภูผาม่าน นี่ สวยงามไหมครับผม สวยงามมาก นี่ครับ เป็นอานิสงส์ของคุณลูกค้านะครับผม ลูกค้าได้มาพัก ที่นี่ ก็เลยได้อานิสงส์ มาเที่ยวด้วยครับผม สวยงามมาก ถ้าไม่มีลูกค้ามาก็คงจะ ไม่ได้ มา ที่นี่นะครับผมโน่นพัก1 2 3 3ห้องครับผม ลูกค้าห้องละ2 คน2 ห้องผมนอนผู้เดียว นี่สวยมาก สวยจริงๆครับผมอันนี้กลางวันนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายตอนเช้าให้ดูอีกรอบหนึ่ง เยี่ยมมากเลย โอ้สวยจริงๆเป็นโอกาสดีของผมนะครับผม เนี่ย เขาว่ามีค้างคาว จริงไหม นี่ กลางวันครับแดดเปรี้ยงๆ <coughs> เดี๋ยวคอยชมตอนเย็นกับตอนเช้าครับ ว่าอากาศจะเป็นแบบไหนครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทาง แท็กซี่สายลุยบริการทั่วไทยครับผม สนใจติดต่อได้นะครับแต่เป็นหลังปีใหม่นะครับผม ปีใหม่นี้ลูกค้าท่านนี้ได้จองไว้หมดแล้ววันที่14ถึงวันที่31ครับผม เนี่ยที่แรก ที่เที่ยวครับ เมื่อวานถวายพระวันนี้มาเที่ยวที่ขอนแก่น ภูผาม่าน เนี่ย สวยงามจริงๆครับผม เนี่ย สวยงามจริงๆครับผม สวยงามมากครับผม สวยจริงๆ ห้องพัก3ห้อง โน่นเจ้าแท็กซี่สายลุยจอดอยู่นู่น เห็นเขียวๆนี่ครับ ท่านใดสนใจใช้บริการแท็กซี่สายลุยนะครับผม ตอบโจทย์ทุกการเดินทาง แท็กซี่สายลุยบริการทั่วไทยครับผม สนใจเรียกใช้บริการได้เลยครับผม แต่ปีใหม่นี้คิวไม่ว่างนะครับผม ลูกค้าจองไว้ 14 ถึง 31 นะครับผม ยินดีให้บริการครับผม เรื่องการบริการต่างจังหวัดต้องแท็กซี่สายลุย บริการทั่วไทยเท่านั้น ชื่อนี้การันตีด้วยผลงานครับผม เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับผม ภูผาม่าน ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอให้ทุกท่านที่รับชมภาพนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับที่ขาดเหลือไม่ได้เลยคือสุขภาพแข็งแรงนะครับผมสวัสดีครับ